หนุ่มสาวที่ครองรักกันแล้วต้องการจะก้าวไปให้ถึงรักแท้ พระอาจารย์ขอแนะนำว่าจงรักด้วยสมอง แต่อย่าให้รักขึ้นสมอง รักด้วยสมองคือรักด้วยปัญญา แต่รักขึ้นสมองก็คือรักด้วยอารมณ์ นอกจากนั้นแล้วควรเรียนรู้ที่จะพัฒนาความรักให้ก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นจนไปถึงรักแท้เช่น รักตัวกลัวตาย รักใคร่ปรารถนา รักเมตตาอารี และรักมีแต่ให้ ถ้าพัฒนาความรักไปทีละขั้น เหมือนเราเดินขึ้นบันไดไป แบบนี้ในที่สุดก็จะสามารถพัฒนาจากรักธรรมดาจนไปถึงรักแท้ได้ในที่สุด ซึ่งย้ำชัดๆอีกครั้งหนึ่งได้ว่า จงรักด้วยสมอง แต่อย่ารักจนขึ้นสมอง